ที่ดินแปลงสวยๆ ขนาดกำลังเหมาะในงบประมาณที่คว้าได้สบายๆ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ แต่เรา deesellhome ไม่พลาดที่จะนำเสนอที่ดินแปลงสวยในทำเลที่ดีมานำเสนออย่างต่อเนื่อง ที่ดินแปลงนี้อยู่บนถนนเจ้าคุณทหารฝั่งมุ่งหน้าถนนคุ้มเกล้า ซอยทางเข้าอยู่เยื้องกับสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่อง โดยอยู่ในโครงการ Happy Place Park ลาดกระบัง ใกล้กับถนนเจ้าคุณทหารเพียง แปดร้อย เมตร เมื่อเข้าไปในโครงการผ่านป้อมรปภ ผ่านสี่แยกสองแยก ระยะทางจากทางเข้าโครงการถึงที่ดินเพียง ห้าร้อย เมตรถนนตลอดเส้นทางเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี กว้างประมาณ แปด เมตร รวมทั้งมีไฟฟ้าส่องสว่างตลอดทั้งซอย จึงเป็นโครงการที่มีความปลอดภัย เหมาะแก่การสร้างที่พักอาศัย หรือสร้างอาคารสำนักงานก็ได้เช่นเดียวกัน ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา อยู่ในพื้นที่ผังเมืองสีเขียวลาย เป็นที่ดินถมแล้วเสมอกับพื้นถนนของทางโครงการ ด้านหน้าและด้านหลังกว้างประมาณ ยี่สิบสาม เมตร ด้านซ้ายและด้านขวาลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร ด้านหน้าแปลงที่ดินติดกับถนนสายหลักของทางโครงการ หน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศใต้ หากสร้างที่อยู่อาศัยจะเป็นทิศที่ได้รับลมตลอดทั้งปี ส่วนทางด้านขวาที่ดินถนนอีกด้านหันไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศที่ได้รับแสงแดดในช่วงเช้า และจะไม่ร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวัน ทางด้านซ้ายของแปลงที่ดินติดกับที่ว่างเปล่าที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ทางด้านหลังก็ติดกับที่ว่างเปล่าที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างเช่นเดียวกัน ท่านจึงได้รับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติจากที่ดินทั้งสองด้าน บรรยากาศภายในโครงการถือว่าเงียบสงบและเป็นสังคมที่น่าอยู่ปลอดภัย เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยเป็นอย่างยิ่ง หากท่านกำลังมองหาที่ดินดีๆ ทำเลดี อยู่ในโครงการที่ดี สงบร่มรื่นปลอดภัย ในงบประมาณการเปลี่ยนมือที่ต่ำกว่าตลาด ต้องที่ดินแปลงสวยในโครงการ Happy Place Park หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา แปลงมุม รูปแปลงสวย ที่ดินถมแล้ว แปลงนี้เท่านั้น ติดต่อหาเราเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนที่คนอื่นจะคว้าเอาไปครอง ตามช่องทางการติดต่อในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้